คุณคิดว่าระหว่างสมาชิกนักรบด่านเถื่อนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจใครจะชนะเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิป กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านวันนี้ก็มีเรื่องมีราวมีข่าวมีข่าวมีประเด็นเด็ดประเด็นร้อนนะครับสารแนนนิวนะครับสารแนไปทั่วนะครับเกี่ยวกับประเด็นดราม่านะครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะครับนะระหว่างนะครับสมาชิกนะครับพ่อใหญ่เกรียงไกรนะครับก็คือว่านะครับเป็นสมาชิกในนะครับในโครงการของเขาท่านผู้ชมในคอนเซปต์ของเขานะครับนักรบด่านเถื่อนท่านผู้ชมแล้วก็มีประเด็นนะครับไปส่องกล้องนะครับไปถ่ายคลิปนะครับระหว่างคนถ่ายคลิปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกำลังส่องกล้องจับความเร็วรถอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่นะครับเกิดบังเอิญนะครับไม่รู้จะบังเอิญยังไงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับล้มฟุบลงไปท่านผู้ชมแบบแขนขาอ่อนแรงท่านผู้ชมแล้วก็นะครับทีมของนักรบด่านเถื่อนนะครับก็นำส่งโรงพยาบาลเรียกรถฉุกเฉินมารับตัวไปนะครับเนาะหลายคนบอกว่านะครับเป็นการกดดันนะครับอากาศก็ร้อนแล้วก็ไปกดดันทำให้เขาเกิดความเครียดนะครับเขาจึงเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมนี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟังมาฟังผมก่อนนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งด่าผมเด้อนะครับเนาะเพราะว่าเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเนี่ยที่จังหวัดผมจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้ชมก็มีนะครับเพื่อนบ้านข้างเคียงบ้านผมนี่แหละท่านผู้ชมเขาเกิดอาการแบบนั้นท่านผู้ชมปกติเขาเป็นคนแข็งแรงท่านผู้ชมแล้วก็ไปทำไร่เนี่ยซึ่งช่วงนี้ท่านผู้ชม มีนาเมษาเนี่ยเขากำลังลงไร่ลงนาแล้วก็อากาศมันร้อนท่านผู้ชม ชายที่อยู่ข้างบ้านผมนะครับท่านผู้ชมนะครับเขาล้มฟุบลงไปท่านผู้ชมนานมากพอสมควรท่านผู้ชมก็คือนะครับเกิดเขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับ ซีกซ้ายซีกขวานี่แหละนะครับแตกนะครับแล้วก็ทำให้อ่าอัมพฤกษ์เป็นอัมพฤกษ์ท่านผู้ชมแต่ว่านะครับมีคนไปเห็นก่อนนะครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสภาพร่างกายนะครับก็กลับมาไม่เหมือนเดิมท่านผู้ชมไม่เสียชีวิตหรอกแต่ว่าอ่าอัมพฤกษ์ท่านผู้ชมพูดไม่ได้ปากแข็งลิ้นแข็งท่านผู้ชมเนี่ยปล่อยไว้นานๆนะครับแล้วก็ถ้าคืนไม่มีใครไปเห็นนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเสียชีวิตได้แต่กรณีของนายตำรวจนะครับที่ส่องกล้องจับความเร็วรถนะครับท่านผู้ชมแต่นะครับมีของทีมนะครับกลุ่มของ นักรบด่านเถื่อนนะครับเขาถ่ายคลิปแล้วก็ทำการช่วยเหลือเรียกรถนะครับมารับตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับเนาะแต่นะครับความผิดมันจะเกิดขึ้นแล้วท่านผู้ชมซึ่งนะครับทางญาติของตำรวจหรือว่าทีมตำรวจนะครับก็ออกมาพูดกันนะครับว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับคุณมีสิทธิ์อะไรคุณไปถ่ายคลิปเขาแล้วก็มีท่านเรวัตก็ออกมาโอ้ฟาดใหญ่เลยครับจนพ่อใหญ่เกรียงไกรบอกว่าโอ้โห ไม่ไม่ได้นะครับเกรียงไกรนี่ก็คือพ่อใหญ่นี่ถือว่าแบบ แบบหัวรุนแรงเหมือนกันท่านผู้ชมสู้หัวขาดคาทีเดียวแล้วก็ คนที่ถ่ายคลิปนะครับที่ถูก เขาจะเอาเรียกร้องค่าเสียหายนะครับก็ออกมาถ่ายทอดสดถ่ายคลิปทำคลิปนะครับบอกว่านะครับหากตัวเองครับได้รับโทษหรือว่าได้ถูกดำเนินคดีเนี่ยก็ขอบริจาคนะครับคนละหนึ่งบาทนะครับเพื่อจะนำเงินส่วนนี้นะครับ ไปสู้คดีนะครับเนาะแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับท่านผู้ชมฝั่งที่เขาอยู่เคียงข้างตำรวจนะครับเขาให้ตรวจสอบนะครับตรวจสอบนายแจ็คนี่เลยครับว่าเนี่ยหลังจากที่ได้รับเงินเผื่อมีทาง เอฟ ซี นะครับมาช่วยในคนละบาทคนละบาทซึ่งสมาชิกของเขานะครับมีล้านกว่าท่านผู้ชมน่าจะได้หลายล้านบาทประมาณนี้ท่านผู้ชมแล้วหลังจากที่ใช้จ่ายค่าทนงทนายแล้วเนี่ยเหลือจากนั้นคุณจะเอาไปไหนคุณจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นที่นอกเหนือจากที่นโยบายที่คุณขอไว้หรือเปล่าให้ทางนะครับสรรพากรตรวจสอบด้วยว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมโอ้โหเรื่องนี้นะครับประชาชนเสียงแตกครับมีอยู่สองฝั่งท่านผู้ชมฝั่งหนึ่งนะครับบอกว่าอย่างไรท่านผู้ชมมันเป็นอุบัติเหตุนะครับที่นะครับไม่เกี่ยวกันกับคนไปถ่ายคลิปหรอกสมมติว่าเราไปถ่ายคลิปใครเนี่ยหลายๆคนเนี่ยทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับมันมีหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายอย่างซึ่งหนึ่งอากาศร้อนสองนะครับบุคคลที่นะครับได้รับอุบัติเหตุได้รับ ฟุบๆลงไปเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วหรือไม่ว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมอ่าแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่มีเจตนาที่จะทำให้ ผู้ใหญ่ตำรวจเนี่ยเป็นแบบนี้นะก็คือผู้ใหญ่ตำรวจเนี่ยท้าเข้ามานะครับท้าเข้ามาแล้วก็ให้เขามาถ่ายคลิปเขาก็มาพอถ่ายไปถ่ายมานะครับเขาเกิดอาการแบบนี้จะไปโทษเขาได้อย่างไรเขาก็จะสู้หัวขาดคาเลยทีเดียวท่านผู้ชมโอ้โห จะขาดคาหรือจะไม่ขาดคานะครับท่านผู้ชมนะ ต้องรอลุ้นรอติดตามกันนะครับว่ากลุ่มของผู้ใหญ่เกรียงไกรหรือว่ากลุ่มของนักรบด่านเถื่อนนะครับท่านผู้ชมนะเขาจะ สามารถสู้ความแล้วก็ชนะได้หรือเปล่านะครับเนาะแต่มุมมองของหลายๆคนนะครับคนบ้านบ้านบ้านๆของเรานี่แหละนะครับเนาะเขามองว่าอ่าเนี่ยเขาเห็นคลิปหมดเลยนะครับเพราะว่านะครับถ้าเขามีเจตนาที่จะทำให้ตำรวจเนี่ยนะครับอ่าได้รับอันตรายทางจิตทางหัวใจอะไรเนี่ยนะครับเขาคงไม่เข้าไปช่วยเหลือหรอกท่านผู้ชมก็คือนะครับถ่ายแล้วเผื่อเขาฟุบนั่นก็หนีไปแต่พอจังหวะที่เขาถ่ายท่านผู้ชมก็คือนะครับเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอาการไม่ดีนะครับเขาก็ช่วยประคองนะครับนี่ก็คือว่าให้การช่วยเหลือนะครับไม่ใช่ถ่ายแล้วเห็นเขาล้มแล้วก็หัวเราะเยาะในคลิปมีนะครับเขาเนี่ยคือฝั่งของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเนี่ยเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้ท่านผู้ชมคือไม่ได้ปล่อยปละละเลยท่านใดนะครับนอกก็คือให้การช่วยเหลือนะครับนำส่งโรงพยาบาลไม่งั้นนะครับอาจจะ ไม่หายใจนะครับเออเนี่ยนะครับโรคนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือนะครับมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนท่านผู้ชมนะในในมุมมองที่ผมเห็นมากับตามันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับบางคนนะครับไม่ต้องไปถ่ายคลิปหรอกครับยืนอยู่หรือว่าเนี่ยยืน ทำคลิปอย่างเงี้ยก็เห็นมีข่าวอยู่นะท่านผู้ชมจู่ๆนะครับล้มปึ้งลงไปนะครับบางคนทำอาหารนะหัวฟุบลงไปในกระทะร้อนๆนะครับท่านผู้ชมมันเป็นโรควูบหรือว่านะครับความดันนะครับหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเราไม่ใช่หมอนะครับท่านผู้ชมแต่เขาบอกว่านะครับอ่ามันจะเป็นอะไรเหมือนดับ ดวงอาทิตย์ดับหรือไฟดับอะไรเนี่ยแสงดับอะไรเนี่ยในตัวนะครับแล้วก็วูบลงไปนะครับแล้วก็นะครับคนที่ยังไม่ถึงคราวไม่ถึงคาดก็ไม่นะครับไม่เป็นไรมากนะครับเนี่ยก็ถือว่านะครับทางที่ ข่าวก็ออกมานะครับตามที่เราเห็นในในคลิปในข่าวนะครับท่านผู้ชมพอเกิดปุ๊บนะครับเขาก็ทำการช่วยเหลือถ้าช่วยเหลือทันนะครับก็นะครับอาการก็จะดีขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเนาะเขาก็ ยังไม่จำใครไม่ได้ตามที่ข่าวล่าสุดนะครับยังจำใครไม่ได้เลยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมานะครับแต่ว่านะครับถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับท่านผู้ชมก็คือไม่ได้ดูแลเลยสมมติว่าทีมกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเนี่ยไม่ได้ไปถ่ายเลยนะครับวันนั้นนะครับมันเป็นวันซวยของคุณนั่นแหละนะครับเนาะคุณแจ็คคุณกลุ่มนักรบด่านเถื่อนทั้งหลายคนนะครับที่ไปถ่ายถือว่าเป็นวันซวยของคุณนะคุณไปถ่ายวันนั้นถ้าคุณถ่ายหลังจากวันนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิด อาการก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไม่เป็นไรแน่นอนนะครับแต่บังเอิญนะครับความซวยของคนนะครับมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีจริงๆนะครับไปถ่ายเจอจังหวะที่เขาเกิดอาการป่วยขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเรื่องนี้นะครับต้องต่อสู้กันหนักนะครับไม่รู้ว่าใครจะชนะใครจะแพ้แต่ว่าความในใจนะครับที่คนหลายๆคิดเนี่ยประชาชนเขาคิดอยู่แล้วนะครับว่าใครจะชนะใครจะแพ้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับจะเอ่ยอะไรให้ฟังนะครับผมเนี่ยนะครับมีแฟนคลับนะครับผมก็มีแฟนคลับเหมือนกันนะครับส่งคลิปนะครับของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนมานี่แหละเพราะผมเห็นผมติดตามเขาอยู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะมีคนส่งคลิปมานะครับแล้วก็เป็นคลิปที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของช่องนะครับผมเอามาลงท่านผู้ชมผมเอามาลงในคลิปผมแล้วผมก็เล่าลักษณะแบบนี้แหละท่านผู้ชมแล้วก็เปิดคลิปเขาไว้ข้างๆนะครับว่าการปฏิบัติงานของเขาแล้วไปจี้ตำรวจอย่างงู้นงี้เขาเคยทำแบบนี้หลายที่ท่านผู้ชมแต่ช่องของเขานะครับไม่มีคนดูเยอะท่านผู้ชมผมเอามาลงสามคลิปนะครับสามวันนะครับมีประชาชนเข้าดูคลิปละหนึ่งล้านกว่าท่านผู้ชมแล้วก็นะครับทางกลุ่มนักรบด่านเถื่อนนะครับ เขาก็ไปแจ้ง YouTube นะครับลบคลิปผมท่านผู้ชม <laughs> ผมก็ส่งอีเมลไปนะครับไปขอร้องเขานะครับว่าเออผมก็ทำข่าวเสนอข่าวผมชอบนะครับการนำการถ่ายของคุณว่าเออการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถ้าปฏิบัติหน้าที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับผมก็เห็นด้วยนะครับถ้าปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องแล้วคุณไปกวนเขาเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยผมส่งอีเมลไปหาเขารู้ไหมเขาบอกว่ายังไงท่านผู้ชม เขาไม่บอก <laughs> เขาไม่ตอบโต้ผมเลยจนมีข่าวนะครับจนมีข่าวนั่นแหละนะครับนั่นแหละเจ้าตัวเขานั่นแหละท่านผู้ชมนะครับเนาะที่อ่าอ่าเขาเรียกว่าไปแจ้ง YouTube ครับลบคลิปแต่ว่านะครับ เนี่ยครั้งนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมนะครับคลิปเขานะครับทุกช่องนะครับเขานำเสนอออกไปคนดูเยอะแยะจริงๆท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับดูนะครับแต่เขาทำไมไม่แจ้งลบคลิปหรือว่าเขามีความแค้นส่วนตัวกับผมหรือเปล่านะครับที่จริงแล้วนะครับเราไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเนาะแต่เราชื่นชอบนะครับชื่นชอบนำเสนอข่าวของเขาเพราะว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าบุคคลที่กล้ากล้าจริงๆแล้วเขารู้กฎหมายพอประมาณท่านผู้ชมกลุ่มของนักรบด่านเถื่อนนะครับรู้กฎหมายว่าเออวิธีการตั้งด่านคุณต้องตั้งให้ถูกวิธีอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าตั้งถูกแล้วเนี่ยใบอนุญาตการตั้งด่านเป็นยังไงใครเป็นหัวหน้าด่านผมชอบดูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชอบชื่นชอบของนะครับพ่อใหญ่เกรียงไกรนะครับเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าไอดอลของผมเลยท่านผู้ชมผมชื่นชอบเขาเรียกว่าคนกล้านะครับแล้วก็กล้าในสิ่งที่ประชาชนหลายๆคนไม่กล้าทำนะครับถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยนะครับประชาชนก็จะไม่รู้นะครับว่าตำรวจเนี่ยเขาทำอะไรอยู่อย่างเราเราเนี่ยเราจะกล้าไปถ่ายเขาเลยตำรวจตำรวจกำลังอันนู้นอันนี้นะครับ เราก็ไม่กล้าไปถ่ายเขาแต่ว่ากลุ่มของเขานี่ครับโอ้โหบอกตรงๆนะครับคลิปของพวกเขาเนี่ยไม่มีอย่างอื่นมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจส่องกล้องดูที่ตำรวจแอบอยู่มุมไหนตรงนู้นตรงนี้โอ้โหบอกตรงๆว่าเออเขากล้าจริงๆแล้วก็ทุกคนในเครือข่ายของเขาก็จะทำคลิปแบบนี้ท่านผู้ชมแต่ว่านะครับผมเอาของเขามาท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ไม่รู้หรอกว่าจะไปติดต่อขออนุญาตจากเขาตรงไหนเพราะเราไม่มีที่ติดต่อเขานะครับเพราะว่า เอฟ ซี ของผมนะครับส่งตัดคลิปมานะครับแล้วก็ส่งมาทางไลน์ผมผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของช่องนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปขอใครท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความเห็นอย่างไรครับเหมือนเดิมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับมาใหม่ลงก็มาอย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อติดตามข่าวเรื่องราวหลายๆข่าวที่ทางสารแนนิวจะนำเสนอต่อไปนี้สวัสดีครับ